นะครับ โอเคนะครับ เธอฉันกดบันทึกแล้วนะพวกเธอจะมาพูดอะไรกันแบบนี้ไม่ได้นะเสียงมันเข้าไมค์ฉันนะ
แล้วมันนัวยัง
จะมานัวมาเนออะไรกันแถวนี้
อันนี้กดแล้วเหรอ
กดแล้วจ้า นะครับสวัสดีครับเด็กๆนะครับสวัสดีเด็กๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนกนะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่อง เรื่องเทคโนโลยีขอโทษครับเรื่องระบบเทคโนโลยีใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงระบบเทคโนโลยีนะครับ ไป นะครับคำถามชวนคิดครับเด็กๆช่วยคุณนกคิดหน่อยครับว่าระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยเป็นระบบที่พบในธรรมชาติหรือมนุษย์สร้างขึ้นครับ
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะ
มนุษย์สร้างขึ้นค่ะสร้างขึ้น
มนุษย์สร้างครับผม
เก่งมากนะครับปอรูทำไมมนุษย์ถึงสร้างขึ้นครับ ทำไมมนุษย์ถึงสร้างขึ้นครับ
เพื่ออำนวยความสะดวกครับ
มนุษย์สร้างเพื่อ
เก่งมากครับกฎชกรนะครับมนุษย์สร้างเทคโนโลยีขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับตัวเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะครับระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับแล้วระบบอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในตามธรรมชาติ
ระบบนิเวศครับผม
ระบบนิเวศไม่ผิดนะครับระบบนิเวศก็ถือว่าเป็นระบบเช่นเดียวกันมีเรารู้จักระบบทางเดินหายใจไหม หายใจไหมลูก
หายใจ
หายใจทางไหนครับ
หายใจแบบ จมูกครับ
มีใครหายใจทางเหงือก ปอนเธอหายใจทางเหงือกหรือเปล่า นะครับ ระบบที่พบทางธรรมชาติก็เช่นระบบนิเวศนะครับระบบทางเดินหายใจ ระบบขับถ่ายนะครับหรือระบบต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติแต่ระบบที่เป็นระบบเทคโนโลยีเนี่ยนะครับจะประกอบไปด้วย4กระบวนการด้วยกันนะครับอันนี้เรามาดูความหมายของระบบเทคโนโลยีก่อนเขาบอกว่าระบบเทคโนโลยีเนี่ยหมายถึงระบบ ที่ประกอบไปด้วยนะครับกระบวนการทำงานขององค์ประกอบทางเทคโนโลยีซึ่งองค์ประกอบของเทคโนโลยีแต่ละส่วนเนี่ยจะต้องทำงานสอดคล้องกันแน่นอนครับว่าการที่มันจะทำงานเป็นระบบได้เนี่ยแต่ละส่วนมันก็ต้องทำงานโดยการสอดคล้องกันถูกต้องไหมครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสิ่งที่ได้จากการทำงานร่วมกันขององค์ประกอบ ระบบเทคโนโลยีนะครับก็จะอยู่ในรูปแบบนะครับของ4หลักองค์ประกอบด้วยกันนะครับเราไปดูนะครับนั่นก็คือตัวป้อนนะครับหรือเราเรียกว่า input นะครับกระบวนการ process นะครับแล้วก็ผลลัพธ์นะครับคือ output รวมถึงอาจจะมี feedback นะครับก็คือข้อมูลย้อนกลับองค์ประกอบของเทคโนโลยีนะครับหรือการที่จะทำให้เทคโนโลยีมันสามารถทำงานได้นะครับแล้วเกิดผลจะต้องประกอบไปด้วย4องค์ประกอบด้วยกันนะครับทุกคนจำไว้นะครับดูหนังสือไปพร้อมกันก็ได้นะหน้านี้ เห็นไหมครับ หน้าที่ 14 นะครับนักเรียน ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ทีนี้นะครับประกอบไปทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกันนะครับ เรามาดูส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือตัวป้อนนะครับ
มีขาย
หรือ input นะครับ
โหเนี่ย
นะครับ ตัวป้อนหรือ input นะครับ
มาเลทเลย
ก็คือสิ่งที่ป้อนเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งอาจจะมากกว่า 1 อย่างก็ได้นะครับ อาจจะเป็น 2 อย่าง 3 อย่าง 4 อย่างก็ได้นะครับ ตัวป้อนเนี่ยก็คือเหมือนเป็นสารตั้งต้นหรือตัวแปรอันแรกเลยนะครับ เพื่อนำเข้าสู่ระบบเทคโนโลยีแล้วให้ระบบเทคโนโลยีเขาทำงานนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือกระบวนการหรือ process นะครับ ก็คือกิจกรรม หรือการดำเนินการที่ก่อให้เกิดระบบนะครับ เพื่อทำให้เกิดผลผลิตตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ แล้วก็ 3 นะครับ ผลผลิตหรือ output นะครับ สิ่งที่ได้มาก็คือผลที่ได้มาจากการทำงานร่วมกันของตัวป้อน และกระบวนการของระบบนะครับ ผลผลิตเนี่ยรวมไปถึงสิ่งที่เป็นผลพลอยได้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือเราไม่ต้องการก็ได้ เช่นอาจจะเป็นของเสียออกมา หรืออาจจะเป็นเศษวัสดุออกมาก็ได้ แล้วก็ข้อมูลย้อนกลับนะครับ นั่นก็คือ feedback นะครับ ก็คือข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมหรือตัวป้อนนั่นเองนะครับ ให้ระบบเนี่ยทำงานไปได้บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายนะครับ ซึ่งอาจจะมีอยู่ในระบบหรือไม่มีในระบบก็ได้เรามายกตัวอย่างง่ายๆให้ดูกันนะครับ ส่วนแรกเลยระบบทางเทคโนโลยี หม้อหุงข้าวครับ การที่หม้อหุงข้าวจะทำงานได้จะต้อง ป้อนระบบเข้าไปครับ ตัว Input คืออะไรครับนักเรียน มีใครตอบคุณนกได้บ้างเร็ว ตัว Input มีอะไร
ไฟฟ้าครับ
อะไรนะครับ
ไฟฟ้าครับ
ไฟฟ้าเก่งมาก เมื่อกี้ใครนะ สถิตทวิน
ผมศักดิ์ครับ
สมศักดิ์เก่งมากเอาปรบมือให้สมศักดิ์หน่อย สิ่งแรกเลยนะครับที่ ระบบเทคโนโลยีจะทำงานได้ก็จะต้องมีการ Input หรือนำเข้าก่อนนะครับหม้อหุงข้าวเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีถูกต้องไหมครับหม้อหุงข้าวได้นำกระแสไฟฟ้าเข้าไปครับและเมื่อนำกระแสไฟฟ้าเข้าไปขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอน process หรือขั้นตอนการทำงาน ไฟฟ้าก็จะเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนถูกต้องไหมครับไปกระจายอยู่ในแผ่นทำความร้อนที่อยู่ตรงไหนของหม้อหุงข้าว
ด้านล่าง
ด้านล่างนะครับเก่งมากนะครับ ไฟฟ้าก็จะไปทำให้แผ่นทำความร้อนเนี่ยมันเกิดความร้อนใช่ไหมเมื่อเกิดความร้อนมันก็เป็นขั้นตอนของกระบวนการ process และสิ่งที่เราได้ออกมาได้อะไรออกมาลูก
ข้าวสุก
ข้าวสุก
เก่งมาก
ข้าว
สุก
ครับปรบมือให้ตัว
สุกครับ
ค่ะ
เองหน่อย
ข้าวสุก
นะครับและนี่ก็คือขั้นตอนการทำงานของเทคโนโลยีเนาะเราไปยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างครับ ระบบบำบัดน้ำเสียครับ Input ก็คือตัวนำเข้าระบบได้ทำการดูดน้ำเสียเข้าไปใช่ไหมครับก็คือการ Input นะครับน้ำเสียเข้าไปอันนี้คือตัวที่นำเข้าจากนั้นผ่านกระบวนการหรือการ process ก็คือเอาไป กองก่อนอันดับแรกเลยกองขยะชิ้นใหญ่ออกใช่ไหมครับจากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการตกตะกอนทำให้ของเสียเศษดินเศษฝุ่นพวกนี้เนี่ยมันตกตะกอนลงมาใช่ไหมครับแล้วก็จากนั้นก็ผ่านไปเติมอากาศเพื่อให้ลดแบคทีเรียทำให้อากาศเข้าไปในน้ำมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอาพุตออกมาเป็น
น้ำสะอาด
น้ำสะอาดครับ
ใช่แล้วครับเห็นไหมอันนี้ก็คือระบบมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะครับคือ Input นำเข้านะครับ Process กระบวนการและผลผลิตก็คือ Output นะครับ คุณครูแนนเสียงเบาๆหน่อยนะครับ นะครับจากนั้นลูก นะครับเรามาดูตัวอย่างต่อนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราเพิ่งเจอแค่3ส่วนเองใช่ไหมครับ Input Process แล้วก็ Output เรายังไม่เจอ Feedback เลยเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่าการที่มันมีผลตอบกลับมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับตัวอย่างต่อไปการปั่นจักรยานครับนักเรียนตัว Input หรือตัวป้อนเข้าไปก็คือแรงที่เราทำอะไรครับ
ครับทำไม่ชัด
ปั่นจักรยานครับ
แรงที่เราถีบ
ปั่นค่ะ
ปั่น
จักรยานถีบไอตัวปั่นให้มันหมุนใช่ไหมจากนั้นก็เกิดกระบวนการครับเมื่อเราถีบขาถีบจักรยานเนี่ยมันก็ก่อให้เกิดฟันเฟืองมันหมุนใช่ไหมครับโซ่ก็หมุนนะครับเมื่อโซ่หมุนเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับมันทำให้อะไรหมุน
ให้ปั่นได้ค่ะ
ล้อหมุน
มันทำให้ล้อหมุนพอล้อหมุนปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นผลนั่นก็คือจักรยานของเราเคลื่อนที่ไปข้างหน้าถูกต้องใช่ไหมครับหรือเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เราบังคับนะครับส่วน
ให้ล้อม
feedback นะครับนั่นก็คือความเร็วที่เราได้ย้อนกลับมานั่นเองนะครับเห็นไหมถ้าเกิดว่าเราถีบแรงจักรยานมันก็จะพุ่งตัวไปข้างหน้าเป็นยังไง
เร็วครับ
เร็วแล้วก็แรงใช่ไหมครับเก่งมากอภิชาตินะครับ เมื่อเราปั่นจักรยานยิ่งถีบแรงเท่าไหร่ยิ่งปั่นเร็วเท่าไหร่นะครับมันก็มี feedback กลับมาเท่านั้นก็คือจักรยานเนี่ยมันก็พุ่งไปเร็วมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็คืออีกหนึ่งระบบนะครับของการปั่นจักรยานที่มี4ระบบนะครับทีนี้เรามาดูระบบแบบไม่มี feedback กันบ้างนะครับดูตัวอย่างไปพร้อมกันนะครับตัวป้อนของครูนกมีอะไรบ้างครับ ตัวป้อนของคุณนกมีอะไรครับ
กล้วยพริก
มีกล้วย มีพริก มีอะไรอีก
แสงแดด
แสงแดดครับ
พระอาทิตย์ครับ
มีแสงแดด
แสงแดด
มีพระอาทิตย์ใช่ไหม นะครับ มีกล้วย มีแสงแดด มีพระอาทิตย์นะครับ อันนี้คือตัวป้อนของคุณนกนะครับ จากนั้นคุณนกเอาไปผ่านกระบวนการครับ กระบวนการคุณนกคืออะไรครับลูก
การตากแห้ง
ตากแดด
ตากแดด
เอาไปตาก
ตากแห้งครับ
ตากแห้ง
แห้งตากแดดนะครับ ผ่านเครื่องอบเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่มันมีกระจก มีเป็นแผง มีเป็นแผ่นนะครับ มันก็จะมีแผ่นอลูมิเนียมที่เป็นสีดำเนี่ย มันก็จะดูดความร้อนใช่ไหม พอมันดูดความร้อนเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็กระจายความร้อนออกไป อันนี้คือขั้นตอนกระบวนการหรือขั้นตอนของ process และสิ่งที่ครูนกได้ออกมาเป็นอะไรลูก
พริกแห้งกับกล้วยต
กล้วยตาก
พ
าก
ริกแห้ง
แห้
เป็นพริก
กับกล้วย
กล้วย
แห้งเป็น
ตากครับ
ตาก
อาหารแห้ง เป็นกล้วยตาก ถูกต้องไหมครับ มี feedback ไหม มี feedback ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
ไม่มี
ต่อไปเรามาสรุปท้ายบทเรียนนะครับ ก็คือระบบนะครับทางเทคโนโลยีจะประกอบไปด้วย 4 ตัวประกอบด้วยกัน ตัวที่ 1 ก็คือตัว
ป้อน
ป้อนหรือเราเรียกว่า
ตัวป้อนครับ
อินพุต
Input
input 2 กระบวน
อินพุต การครับ
การ
การ
การหรือ
Process
process เก่ง
เสร็จ
โปรเซสครับ
มากครับและ 3 ผลผลิตก็คือ
โปรเซ ส
ผลิต
Output ครับ
ผลผลิตเอาพุต
เอาพุต
output เก่งมากครับและบางระบบก็มี
เอาพุต เอาพุตครับ
บางระบบก็ไม่มี นั่นก็คือ
Feedback
Feedback
ข้อมูลย้อนกลับ
ค่ะ
feedback หรือข้อมูลย้อนกลับนั่นเองนะครับ
ฟี
ซึ่ง
กับ
กับ
องค์ประกอบทั้งหมดเนี่ยจะทำงานนะครับ ผลลัพธ์เพื่อให้เทคโนโลยีนั้นเนี่ยทำงานได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งใจไว้นะครับ การเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจกับระบบทางเทคโนโลยีเนี่ยจึงทำให้เราสามารถแก้ไขข้อบกพร่อง รวมถึงดูแลรักษาเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับ ให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีอายุการใช้งานได้มากยิ่งขึ้น ทีนี้นะครับครูนกจะสั่งงานเด็กๆนะครับ แบบฝึกหัดท้ายบทของครูนกนะครับ จะให้เด็กๆนะครับทำ mind mapping แล้วก็ส่งครูนกผ่าน Google Form ซึ่งไม่ยากเลยเรามาดูตัวอย่างนะครับครูนกจะให้พวกเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ระบบทางเทคโนโลยีขึ้นมา 1 ระบบ อาจจะยกตัวอย่างเช่น ระบบรถยนต์ ระบบรถยนต์มีตัวป้อนเป็นอะไรครับ
น้ำมัน
น้ำมันนอกจากน้ำมันมีอะไรอีก
นะครับ
มอเตอร์ครับ
มีอะไร
มอเตอร์ไฟฟ้าครับ
มอเตอร์
แบตเตอรี่ครับ
เก่งมากแบตเตอรี่หรือไฟฟ้านั่นเองนะครับถ้าไม่มีแบตเตอรี่สตาร์ทรถติดไหม
แบตเตอรี่ครับ
ไม่ครับ
ไม่ติดมีแต่แบตเตอรี่ไม่มีน้ำมันรถติดไหมลูก
ไม่ติดครับผม
ไม่ติดนะ
ไม่ติดเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น
ไม่ติด
ไม่ติดครับผม
ตัวป้อนของรถยนต์เนี่ยก็จะต้องมีแบตเตอรี่และมีน้ำมันนั่นเองนะครับผ่านกระบวนการครับรถยนต์ก็จะทำการทำอะไรครับ
น้ำมัน
เขาเรียกว่าอะไร
เหยียบคันเร่งมา
มันก็จะ อะไรนะ
เหยียบคันเร่งมากครับ
เหยียบคันเร่งเหรอ กระบวนการของการทำให้รถยนต์วิ่งได้เนี่ยมันก็จะเกิดการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงใช่ไหมเชื้อเพลิงตรงนี้เนี่ยเมื่อเผาไหม้ปุ๊บมันก็จะไปทำการสูบลูกสูบใช่ไหมครับ
ครับ
พอสูบลูกสูบปุ๊บรถมันก็จะสามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าตรงนี้เนี่ยเราก็อธิบายลงไปในขั้นตอนหรือกระบวนการและผลลัพธ์ก็คือเป็นยังไงครับทำให้รถเป็นยังไง
เคลื่อนที่ครับผม
ทำให้รถเคลื่อนที่มีข้อมูลย้อนกลับมี
เคลื่อนที่ครับ
feedback ไหม มีไหม
น่าจะไม่มีนะ
มีครับ
เหยียบคันเร่งครับ
เก่งมากครับ จักรภพใช่ไหมครับ ยิ่งเราเหยียบคันเร่งมากนะครับตัวป้อนมันก็ถูกใช้งานมากก็คือน้ำมันนะครับเมื่อเหยียบคันเร่งมากตัวป้อนถูกใช้งานมากก็ส่งผลให้ผลลัพธ์เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนะครับยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของคุณนก
ใช่ครับ
ระบบทางเทคโนโลยีของคุณนกก็คือพัดลมนะครับตัวป้อนก็คือ ไฟฟ้าถูกต้องไหมครับ ตัวป้อนของพัดลมก็คือไฟฟ้าผ่านกระบวนการมากระแสไฟฟ้านำเข้าสู่มอเตอร์นะครับทำให้พัดลมเนี่ยหมุนทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุนพอมอเตอร์หมุนแล้วมันก็ส่งผลให้ใบพัดเป็นไงครับหมุนตามไปด้วยเปลี่ยนจากพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงาน ลมนั่นเองนะครับและผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คืออะไรครับ
ความแรงของลมครับ
ความแรงของลม
ความแรงของลมนะครับไม่ใช่สิผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็คือลมนะครับส่วนข้อมูลย้อนกลับหรือ feedback ก็คือความแรงของลมนะครับถ้าเกิดเราเปิดเบอร์3กินไฟไหมลูก
กินครับผม
ยิ่งกินไฟมากความแรงของมันก็เป็นไงครับ
ขึ้นไปครับ มากขึ้นครับ
แรงขึ้น
เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆพอจะเข้าใจงานที่ครูนกสั่งไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วครับ
เด็กๆคิดได้เลยนะครับอาจจะเป็นเตารีดนะครับเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับไดร์เป่าผมหรืออะไรก็ได้ที่เด็กๆนะครับมีความที่อยากจะรู้นะครับเกี่ยวกับระบบการทำงานนั้นนะครับโอเคนะลูก
ครับ
ครับผม
ทีนี้นะครับเด็กๆครับทุกคนเปิดกล้องนะครับวันนี้เราจบบทเรียนกันเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวคุณนกจะขออนุญาตถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระทึกหน่อยนะครับ โอเคไหม